สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เด็กๆอยู่ที่บ้านกันหรือเปล่าคะ บ้านเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด อยู่ในบ้านตอนนี้ปลอดภัยที่สุดแล้วค่ะ วันนี้คุณครูมิจะพาเด็กๆ มาร้องเพลง โอ้เธอคนดี เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วมาร้องเพลงตามคุณครูมิเลยนะคะ โอ้เธอคนดี โอ้เธอคนดี บอกสิทีบ้านอยู่ไหน บ้านฉันนั้นอยู่ไม่ไกล มันทำด้วยไม้ไม่ไกลหรอกนะ อยู่ฮูทะลันลันลา อยู่ฮูทะลันลันลา ลันลาอยู่ฮู เดี๋ยวเด็กๆ ลองมาฝึกร้องอีกรอบนึงนะคะ โอ้เธอคนดี โอ้เธอคนดี บอกสิทีบ้านอยู่ไหน บ้านฉันนั้นอยู่ไม่ไกล มันทำด้วยไม้ไม่ไกลหรอกนะ อยู่ฮูทะลันลันลา อยู่ฮูทะลันลันลา ลันลาอยู่ฮู สนุกไหมคะเด็กๆ ลองไปฝึกร้องเพลงนี้กันนะคะ ใครร้องแล้วอย่าลืมส่งคลิปมาให้คุณครูมิดูบ้างนะคะ แล้วพบกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะเด็กๆ